ธรรมบทภาคที่ 7 แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องภิกษุผู้เป็นควาญช้างในกาลก่อน นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้า 139 เริ่มตั้งแต่ หตถาจริยปุพฺพกภิกขุวัตถุเป็นต้นไป หตถาจริยปุพฺพกภิกขุวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งภิกษุผู้เป็นควาญช้างในกาลก่อนมยานข้าพเจ้าวยเตจะกล่าว สถานว่าพระศาสดา วิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวัน อารพะทรงปารภ หตถาจริยปุพพกัง ซึ่งภิกษุผู้เป็นควาญช้างในกาลก่อน เอกังรูปหนึ่งกเถสิตรัสแล้วธรรมเทศนาซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่านะหิเอเตหิอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าเอกดิวสังในวันหนึ่งโสภิกขุอันว่าภิกษุนั้น ทิสวาเห็นแล้วปุคลังซึ่งบุคคลหัตถิธรรมกังผู้ฝึกซึ่งช้าง ตรงนี้รวบแปลนะครับตั้งแต่อาหังเป็นต้นไปอาหังเอกังละอสโกนตัง ผู้มาจากคำว่าสกลตังนะครับ จินเตตวาคิดแล้วว่าอาหังอันว่าเราทเมสามีจักฝึกหัดถิงซึ่งช้างเอกังเชือกหนึ่งอิติดังนี้ อัตนา อชิตาการนังสิกขาเปตุงสกโกนตัง ไม่อาจอยู่เพื่ออันยังช้างให้สำเนียกซึ่งเหตุอันตนปรารถนาแล้ว อจิรวตีนักทีติเรที่ฝั่งแห่งแม่น้ำชื่อว่าอจิรวดี อามันเตตวาเรียกมาแล้วภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายทิเตผู้ยืนแล้วสมีเปในที่ใกล้อาหะกล่าวแล้วว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายสเจทว่าหัตถาจาริโย อันว่าควานช้างอายังนี้ วิชยะ พึงแทงหัตถิงซึ่งช้างอิมังนี้อสุกทเนนามะชื่อในที่โหนใส หัตถิงยังช้างสิกขาปยะพึงให้สำเนียกกรณังซึ่งเหตุอิมังนี้ขิปังเอวะพรันนันเทียวอิติดังนี้ โสหัตถาจริโยอันว่าควานช้างนั้นสุตวาฟังแล้วกระทังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวตัสสะภิกขุโนของภิกษุนั้นกตวากระทำแล้วตถาเหมือนอย่างนั้นทเมสีฝึกแล้วหัตถิงซึ่งช้างต่างนั้นกตวากระทำสุทันตังให้เป็นสัตว์อันตนฝึกดีแล้ว ภิกขุว่าภิกษุทั้งหลายเตเหล่านั้นอาโรเจสูงกราบทูลแล้วปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วต่างนั้นสัตถุแก่พระศาสดา สัทธาอันว่าพระศาสดาปโกสาเปตวาทรงยังภิกษุให้ร้องเรียกแล้วภิกขุงซึ่งภิกษุต่างนั้นปุชิตวาตรัสถามแล้วว่า กิระได้ยินว่าเอวังวจนังอันว่าคำอย่างนี้ตยานเธอวุตตังกล่าวแล้วสัจจังจริงหรืออิติดังนี้วจเนครั้นเมื่อคำว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเอวังวจนังอันว่าคำอย่างนี้ไม่ยานข้าพระองค์วุตตังกล่าวแล้วสัจจังจริงอิติดังนี้ เตนะภิกขุนาอันภิกษุนั้นวุตเตกราบทูลแล้ว วิคารหิตวา ทรงติเตียนแล้วตังภิกขุงซึ่งภิกษุนั้น วัตวาตรัสแล้วว่า โมฆปุริสะดูก่อนบุรุษเปล่า กิงประโยชนังอันว่าประโยชน์อะไรเตของเธอหัตถิยาเนนวาด้วยยานคือช้างหรืออัญเยนะยาเนนวาหรือว่าด้วยยานอื่นทันเตนะอันบุคคลฝึกแล้ว หีเพราะว่า ปุคโลอันว่าบุคคลสมโถนามะชื่อว่าผู้สามารถคันตุงเพื่ออันไปฐานังสู่ที่ อาคตปุพัง อันตนไม่เคยไปแล้ว ยาเนหิด้วยยานทั้งหลายเอเตหิเหล่านั้น อธิมิอยู่นะหามิได้ ปณะแต่ว่าปุคเลนะอันบุคคลอัตนามีตนสุทันเตนะอันฝึกดีแล้ว สักกาอาจคันตุงเพื่ออันไปฐานังสู่ที่อคตปุพัง อันตนไม่เคยไปแล้ว ตัสมาเพราะเหตุนั้นตวังอันว่าเธอทเมหีจงฝึกอัตตานังเอวะซึ่งตัวนั้นเทียว กิงประโยชนังอันว่าประโยชน์อะไรเตของเธอธรรมเนนะด้วยการฝึกสัตตานังซึ่งสัตว์ทั้งหลายเอเตสัง เอเตสังสัตตานังซึ่งสัตว์ทั้งหลายเหล่าอื่นหากชติเป็นกรรมนะครับ อิติดังนี้ อาหะตรัสแล้วคาถางซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า ปุคโล อันว่าบุคคล ทันโตผู้ฝึกแล้วคจติย่อมไปที่สังสู่ทิศ อคตปุพัง อันตนไม่เคยไปแล้ว อัตนาด้วยตนทันเตนะอันฝึกแล้วสุทันเตนะอันทรมานดีแล้วยถาชันใด ปุคโลอันว่าบุคคลคัจฉยะพึงไปที่สังสู่ทิศ อคตัง อันตนไม่เคยไปแล้วยาเนหีด้วยยานทั้งหลายเอเตหิเหล่านั้นเอวังฉันนั้นนะหิหาไม่ได้แลอิติดังนี้ อโถ อันว่าเหนือความ ตัสสะคาถาวจนะสะแห่งคำอันเป็นพระคาถานั้นว่า ปุคโล อันว่าบุคคล ทันโตผู้ฝึกแล้วทันโตคือว่านิพิเสวโนนิพิเสวโน ผู้มีอันเสพผิดออกแล้วนิพิเสวโนคือว่าสัพปัญโยสัพปัญโยผู้เป็นไปกับด้วยปัญญาคจติย่อมไปที่สังสู่ทิศอคตาปุพังอันนั้นตนไม่เคยไปแล้วต่างนั้นคจติคือว่าปาปุนาติปาปุนาติย่อมถึงทันตภูมิง ซึ่งภูมิแห่งบุคคลผู้ฝึกแล้ว อัตนาด้วยตนทันเตนะ ชื่อว่าอันฝึกแล้ว อินทริยธรรมเนนะเพราะอันฝึกซึ่งอินทรีย์ปุพพภาเค ในส่วนเบื้องต้น สุทันเตนะ ชื่อว่าอันทรมานดีแล้วอริยมรรคภาวนายะเพราะอันยังอริยมรรคให้เจริญ อปรภาเค ในการเป็นส่วนอื่นอีกยถาฉันใด ปุคโลอันว่าบุคคลโกจิบางคนคัจฉยะพึงไปนิพพานทิสังสู่ทิศคือพระนิพพานสังขาตังอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าอาคตัง อาคตาอิติดังนี้ อาคตาปุพพัตตาเพราะความที่แห่งทิศคือพระนิพพานนั้นเป็นทิศอันตนไม่เคยไปแล้ว สุปินันเตนะอปี แม้โดยที่สุดแห่งความฝัน ญาณานิอันว่าญาณทั้งหลายหาทีญาณาทีนี้มีญาณคือช้างเป็นต้นเอตานิเหล่านั้น ญาณิเหล่าใด ญาเนหิด้วยญาณทั้งหลายเอเตหิเหล่านั้น เอวังฉันนั้นนะหิหามิได้แล ตัสมาเพราะเหตุนั้นอัตตธรรมนังเอวะอันว่าอันฝึกซึ่งตนนั้นเทียววะรังเป็นคุณชาติประเสริฐเตแก่เธอโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ปัณฑิเตนะอันบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบ เทศนาวสาเนในการเป็นที่สลงแห่งเทศนาพระหุชนานว่าชนทั้งหลายมาก ปาปุริงสุบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้นอิติดังนี้แล หาถาจริยปุพกาภิกขุวัตถุอันว่าเรื่องแห่งภิกษุผู้เป็นควานช้างในการก่อนนิธิตังจบแล้ว